สถานการณ์ต่อไปการทำความรู้จักกับเพื่อนบ้าน หากเราต้องการแนะนำตัวให้เพื่อนบ้านของเรารู้จัก เราจะพูดอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะคะ
Gespräch L.
บทสนทนา L
Entschuldigen Sie bitte.
Ja, wer ist das?
Mein Name ist Charlie. Hallo, ich heiße Charlie. Ich bin Ihr Nachbar.
Es freut mich sehr.
Und hier ist ein kleines Geschenk für Sie.
Vielen Dank.
เราลองมาฟังกันดูอีกครั้งค่ะ
Entschuldigen Sie bitte.
ขอโทษนะครับ
Ja, wer ist das?
ค่ะ ใครคะ
Mein Name ist Charlie.
ผมชาลีครับ
Hallo, ich heiße Charlie. Ich bin Ihr Nachbar.
สวัสดีครับ ผมชาลีครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะเป็นเพื่อนบ้านของคุณครับ
Es freut mich sehr.
ยินดีมากค่ะ
Und hier ist ein kleines Geschenk für Sie.
นี่ครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณ ช่วยรับไว้ด้วยนะครับ
Vielen Dank.
ขอบคุณมากค่ะ
Wortschatz.
เรียนบทสนทนากันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้กันค่ะ
Wer?
ใคร
Name.
ชื่อ
Hallo.
สวัสดี
Es freut mich, Sie kennenzulernen.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Geschenk.
ของขวัญ
Vielen Dank.
ขอบคุณ